เพื่อนสนิทไอซ์รักชนกไม่น้อยหน้าเภสัชกรสาวโรงพยาบาลรัฐชื่อดังตำรวจเห็นควรสั่งฟ้องม.112 กำลิขิตคดี import ไกลจากพัทลุงลบหนีแต่ไม่รอดอีกราย จากกรณีวันที่ 13 ธันวาคม ปี 2566 ค่ะศาลอาญามีคำพิพากษาลงโทษนางสาวรักชนกศรีนอก สสกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์เป็นเวลา 6 ปีจากการทวีตและรีทวีตข้อความที่มีเนื้อหาเข้าข่ายหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์รวม 2 ข้อความ ข้อความละ 3 ปีคดีดังกล่าวค่ะนางสาวรักชนกให้การปฏิเสธและต้องมีการต่อสู้คดีต่อในชั้นอุทธรณ์จึงมีการยื่นขอประกันตัวโดยนายชัยธวัฒน์ตุลาธนสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกลใช้ตำแหน่งยื่นประกันตัวต่อมาในวันเดียวกันศาลอาญามีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว นางสาวรักชนกศรีนอกจำเลยคดีประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ระหว่างอุทธรณ์คดีโดยมีการตีราคาประกัน 500,000 บาทและกำหนดเงื่อนไขห้ามจำเลยกระทำการหรือร่วมกิจกรรมลักษณะเดียวกันกับข้อหาตามคำฟ้องและหรือมีพฤติกรรมใดๆในลักษณะของข้อหาเดียวกันซึ่งจากนี้ค่ะทำให้ต้องมีการติดตามกันต่อไปว่าศาลอุทธรณ์จะมีการยืนคำพิพากษาตามเดิมหรือไม่หากยืนตามคำพิพากษาเดิมนั่นก็หมายถึงไม่สามารถรอดจากโทษ 6 ปีโดยไม่รอลงอาญาไปได้และต้องเข้าสู่เรือนจำอยู่ดีไม่ว่าช้าหรือเร็วและก็จะเข้าเงื่อนไขของการหลุดจากการเป็นสสทันทีซึ่งก็เป็นเรื่องที่ประชาชนค่ะให้ความสนใจเป็นจำนวนมากจนวันนี้วันที่ 14 ธันวาคม ปี 2566 #เรื่องฉาวสาวบางบอน #ไอซ์รักชนกยังคงขึ้นเทรนต่อเนื่องเป็นวันที่ 2นอกจากนี้ค่ะพบว่าเพื่อนของไอซ์รักชนกศรีนอกสสพรรคก้าวไกลก็จ่อที่จะโดนฟ้องคดีมาตรา 112 เพิ่มอีกรายโดยใน Twitter ต้นปฏิวัติของผู้ที่รักและเทิดทูนสถาบันได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่า อย่ามัวสนใจแต่เรื่องฉาวสาวบางบอนนะครับที่ผมรอดูผลของการกระทำอีกรายคือเรื่องฉาวสาวศิริราชซึ่งเธอเป็นเพื่อนสนิทกับไอซ์นั่นเองที่หลงไปกับกวนสามขีดทั้งคู่บอกว่ารักสถาบันก่อนหน้านี้แต่พอสามขีดมาก็โหนสามขีดพ่วงด้วยการกระทำที่อาจเข้าข่าย 112 และมีการทิ้งท้ายว่ารอคดีที่พัทลุงซึ่งก็ทำให้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากค่ะเช่นเดี๋ยวอุทธรณ์เดี๋ยวฎีกาต้องรออีกนานเบื่อกฎหมายไทยแทนที่จะจับให้ติดไม่ให้ประกันเพราะเป็นคดีสำคัญแต่ดันให้ประกันตัวเภสัชกรใช่ไหมเป็นไงแล้วบ้าง จำได้ครับอยู่ดีๆก็ให้3ขีดล้างสมองแล้วบอกว่าตาสว่างและอีกคนบอกว่าไม่น่ารอดกรรมทำงานสาธุสาธุโดยจากการสืบค้นข้อมูลค่ะพบว่าเรื่องฉาวอดีตสาวศิริราชนั้นต้นเรื่องมาจากที่ผู้ใช้ทวิตเตอร์ที่ชื่อว่า PH Resmode @Topaz ซึ่งเป็นเภสัชกรผู้ปฏิบัติการในขณะที่ทำงานสังกัดอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชตั้งแต่ช่วงปี 2564 ได้มีการโพสต์ข้อความเข้าข่ายจาบจ้วงสถาบันด้วยกันหลายข้อความเข้าข่ายผิดมาตรา 112 และพบว่าเจ้าตัวนั้นมีความสนิทสนมกับไอซ์-รักชนก สส.พรรคก้าวไกลมาก่อนต่อมาค่ะนายทรงชัยเนียมหอมประธานกลุ่มประชาภักดิ์พิทักษ์สถาบันได้มีการรวบรวมพยานและหลักฐานเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรควนขนุนอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงเมื่อวันที่ 13 กันยายน ปี 2565 ต่อมาพนักงานสอบสวนได้มีการสรุปสำนวนการสอบสวนมีความเห็นสั่งฟ้องไปยังตำรวจภูธรภาค 9 เพื่อส่งสำนวนสอบสวนไปยังพนักงานอัยการจังหวัดพัทลุงเมื่อวันที่ 28 กันยายน ปี 2566 ที่ผ่านมา ซึ่งหากมีการสืบค้นในทวิตเตอร์คำว่าปหคือใครจะพบหลักฐานที่ผู้ต้องหาโพสต์จาบจ้วงสถาบันจำนวนมากแม้ปัจจุบันเจ้าตัวมีการปิดกั้นการมองเห็นและลบข้อความออกไปแล้วก็ตามซึ่งชาวเน็ตค่ะต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นตำหนิการกระทำของเธอเป็นจำนวนมากเช่นใครนะสลิมแปลงร่างเป็น3ขีดปหแฮชแท็กปหคือใครจ้างร้อยทำให้ล้านมีทีมงานหนุ่มๆในมท.เป็นแรงบันดาลใจ และอีกคนบอกว่ามันไม่จบแค่ลบทวิตหรอกแฮชแท็กปหคือใครและล่าสุดค่ะได้มีการแจ้งความคืบหน้าคดีดังกล่าวผ่านทาง Twitter SecretNewsAgency ของกลุ่มปพส.ประชาภักดิ์พิทักษ์สถาบันในวันที่ 13 ธันวาคม ปี 2566 ที่ผ่านมาว่า ในส่วนของผมแจ้งเอาไว้ 2 ที่ 1. สภ.เมืองพัทลุงหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานำเข้าสู่คอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จส่วนม.116 ผู้ต้องหามาพบพนักงานสอบสวนและปฏิเสธข้อกล่าวหาพร้อมทั้งขอให้การในชั้นศาล 2. สภ.ควนขนุนจังหวัดพัทลุงมาตรา 112 พรบคอมพนักงานสอบสวนเรียกตัวมาแจ้งข้อกล่าวหารวมทั้งมีความเห็นสั่งฟ้องขั้นตอนอยู่ที่อัยการมีคำสั่งนำตัวส่งฟ้องต่อศาลทำให้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเช่นขอบคุณมากค่ะที่สู้เพื่อความถูกต้องล้างคนไม่ดีให้รับกรรมขอบคุณมากๆนะคะ สาวบางบอนคงไม่เหงาแล้วเนาะขอบคุณครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่ช่วยกันปกป้องซึ่งทางเราค่ะได้รับทราบข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าขณะนี้เจ้าตัวได้มีการออกจากโรงพยาบาลศิริราชแล้วและได้มีการย้ายไปสังกัดในโรงพยาบาลของรัฐที่อื่นแทนและยังได้รับข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่าพนักงานสอบสวนถูกก่อกวนทั้งให้ทนายโทรมากวนพนักงานสอบสวนและผู้ต้องหายังโทรมากวนพนักงานสอบสวนจนแทบจะประสาทเสียและมีการใช้ทนายสิทธิมนุษยชนกลุ่มเดียวกับที่ทำคดีให้กับเหล่าบรรดาแกนนำ3ขีด และยังพบว่าผู้ต้องหานั้นมีพฤติกรรมที่กร่างมากตอนที่ยังไม่ถูกสั่งฟ้องแต่พอถูกสั่งฟ้องถึงกับมีการล็อก account ทวิตไปเลย